สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการหากลุ่มในการแชร์ประสบการณ์ความรู้และสร้างสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนในเกม Clash of Clans Thailand ผมได้มีการสร้างกลุ่มใหม่ขึ้นมา ซึ่งใครสนใจสามารถจอยเข้ามาร่วมพูดคุยร่วมสนุกกันได้นะครับ ตอนนี้ทางผมได้มีการสร้าง community เพื่อเป็นแชทแทนการแชทโลกที่ขาดหายไปในเกม Clash of Clans สำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากร่วมเข้ามาพูดคุยสามารถจอยกันเข้ามาได้นะครับ แต่ว่าต้องมีการให้เกียรติไม่มีการเหยียดสามารถคุยเฮฮาแซวกันได้ ตามพื้นฐานของการให้เกียรติกันครับ
สวัสดีครับไอดีRaiSaRaTHนะครับผมวันนี้ก็จะมาตีลีก Legend เนาะเส้นทางที่ผมใช้ก็เป็นเซตเดิมนะครับเป็นปู่เจวะลูกไฟลาวาบอลลูนเนาะโอเคเดี๋ยวมาดูไม้แรกของวิดีโอนี้กันนะ กลับมาเล่นสายเดิมครับที่ถนัดนะ ปึ๊บ โอ้ เจ๊ต้องเข้าทางนี้เหรอ อ่ะเดี๋ยวเจ๊ลงตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าผมอาจจะต้องโยนไปตรง อะไรนะ อินโฟโนหลายเส้นนะ ตัดตรงนี้ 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 โอ้ไม่แตก โอ้ต้องเลี้ยงมาตรงนี้ ต้องหุ่นตรงนี้ ตรงนี้ โยน ยาว โอเค สวย Super Barbarian ตรงนี้ เจ๊กด skill King Golem Queen จึ๊บ เบิร์ดตรงนี้ ราคาหัวหนี รถ เบิร์ดอีกหนึ่ง ยาวตรงนี้ โอเค ผมน้ำม่วง ยาพิษ กด skill King โอเคครับบ้านหลังนี้คิดว่าน่าจะ3แล้วนะ เดี๋ยวกด skill Queen นะครับ skill Queen ลงลาวาบอลลูนนะครับ อ๋อบอลลูนลงย้ำอะไรตรงนั้นนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ล็อกนี้ไว้ โอเค ผมมะม่วง มิเนียน นู ขโมยนักล่าค่าหัวนะครับเรียบร้อยนะครับ เวลาเหลือเฟือนะ โอเค เรียบร้อยนะครับบ้านหลังนี้ก็ได้3ดาวเนาะ ตัว บ้านตรงไหนอีกตรงนู้นตรงนี้โอเคบ้านหลังถัดมากันนะครับ สวยเลย นี่ผมยังไม่ได้เติมบัตรเลยนะ ตัวมันเลยต้องรอหน่อยหนึ่งนะครับ รอการขอทหารนิดนึงเนาะ โอเค ไปนะครับลุย บ้านหลังนี้จึ๊บ โอ้ เหนื่อยหมดเลยนะ จึ๊บถ้าจะให้ดีต้องเอาปู่เดินบน คิงควีนเข้าล่าง โอเคแบบนี้ดีกว่า ปู่เดินบน คิงควีนเข้าล่าง เจ๊ ล่องหนโอ้ล่องหนช้าไปแบบโคตรเยอะเลยอะจริงๆล่องหนตอน7ใช่ป่ะ ล่องหนนะครับปึ๊บ โอเคเตรียมดีคอนะ ได้ปู่เดินบน เพราะว่ามันมีเสา มรณะอยู่นะผมก็เลยเอาปู่เลือกที่จะเดินบนนะครับ คือ มีควีนเข้าล่างนะ โกเลม ลากข้างหัว หนี ระเบิดรถ เขย่า ถูจอใหญ่นะครับ โถมน้ำม่วง ยาพิษ โอเค กด skill คิง ลดออกมา โถมน้ำม่วง กด skill queen โยน เขย่า สวยเลยนะครับ ระเบิดลาวาบอลลูนบอลลูนบอลลูนตรงนี้นะครับ ชึบ สวย มันเนียนนะครับ ล่องหน บอลลูนตรงนี้หนึ่ง ว้าวมี โอเคกินถึงแล้วนะ ตรงนี้ใช้ขโมยแล้วนะครับ ธนูตรงนี้เนาะ เรียบร้อยบ้านหลังนี้น่าจะ3นะครับมินเนี่ยนลงตรงนี้ โอเคสวยนะครับ นักล่าค่าหัวลงนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับผม กลับมาตีสายเดิมผมรู้สึกว่าสายเนี้ยเนี่ยมันสามารถ action ได้ตลอดนะไม่ว่าผมจะพลาดตรงไหนนะผมสามารถแก้เกมได้นะครับหรือว่าตัวเราจะเดินเป๋ยังไงเนี่ยสามารถลงอย่างอื่นมาแก้เกมได้มันไม่เหมือนกับสายที่เราลงทหารเสร็จปุ๊บมันก็จบเลยเนาะ โอเคครับเดี๋ยวผมจะมาอีกทีหลังจากผมขอทหารเสร็จแล้วนะครับ โอเคครับมาดูบ้านหลังถัดมากันนะ ลุยนะครับผม ต้องเข้า ฉลับเหรอ ปึ๊บเทเข้าทางนี้ คิงควีนเข้าตรงนี้ เดินวนไปตรงนู้นเรื่อยๆ เทเข้าตรงนี้นะครับ โอเค ช้าไป1วิก็แปลว่าเราลงตอน6 จะ 5นะ เราลง เจตอนมัน6 จะ 5ไง โอ้โห อันนี้ติดแทบไม่ได้อะไรเลยนะปึ๊บ ไม่ดีเลยนะเนี่ยแทบไม่ได้เลยนะครับตัวมันเชื่อมต่อกันอยู่นะ จริงๆผมน่าจะโถมน้ำยาไปอีก1ขวดนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ คิงควีนโกเลมปึ๊บ หนี รถ1 2โยนเขย่า เขย่า2ระเบิด1ระเบิด2ธนู โอเค กด skill King ผมม่วง ลงลาวาบอลลูนบอลลูน เนียนดูผูสักหน่อย ผมน้ำม่วง นักล่าค่าหัว ลูนบอลลูน กด skill Queen นะครับ อ่ะ ยาพิษไป นักล่าค่าหัวไปนะครับ เนียนตรงนี้แล้วกัน โอเคสวย เรียบร้อยครับบ้านหลังนี้ผมก็ได้3 ดาวเนาะลงขโมยนะครับ เฮ้ยกลับมาเล่นสายนี้ไม่พลาดเลยนะ ไม่พลาดแบบชิวๆด้วยนะ ทั้งที่บางครั้งก็ตุ๊ปัดตุ๊เป๋นะครับเหมือนตัดตรงนู้นไม่ดีอันนู้นไม่ดีครับสายนี้มันแก้ได้ผมก็เลยสนุกกับการเล่นแบบนี้เนาะ โอเคครับเดี๋ยวมาดูบ้านหลังถัดมากันนะครับ ยังขอทหารไม่ได้นะ ลืมไปนะครับปกติถ้าเกิดสมมติว่า เรามีบัตรทองตอนมันลดไป 80% มันจะขอได้ทันทีเลยเนาะหลังเราตีเสร็จ โอเคครับ ไปบ้านหลังสุดท้ายของวิดีโอนี้ครับไปลุยนะครับผม ถ้าอยากให้ ลาวาบอลลูนเล่นง่าย ต้องตัดด้านล่าง ต้องตัดด้านล่างนะครับ เอาไงดี ตัดด้านล่างแล้วกันนะ เลือกให้ลาวาบอลลูนเล่นง่ายตอนสุดท้ายนะครับ โอเค ไปนะครับ ปู่ลงฝั่งนี้เนาะ ตามด้วย นางฟ้า นี่ขโมยได้ไหม Super Barbarian Super Barbarian ตรงนี้ เจ๊กด skill King Queen Golem ซึบระเบิด รถนี้ดูปู่ด้วยจ้า ปู่จ้า ระเบิดอีกหนึ่ง ขยาวตรงนี้ โอเคลองหนตรงนี้นะครับ โยน เขย่าตรงนี้ สวย ยาพิษตรงนี้นะโอ้ยยาพิษลงพลาดไปไหมเนี่ย ยิงคิงไปที่ สวยจัดนะครับกด skill คิง โอเค ผมต้องโถมม่วงนี้ก่อน โอ้ย จะทิ้งน้ำม่วงเชียวนะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บต้องคิดละ ผมคิดว่าน้ำม่วงผมต้องมาช่วยปู่แน่เลย ลงลาวาเลยครับบอลลูน บอลลูน ไป เนียน เนียนเนียนนะครับ หนักราคาหัวไป โอเค ตรงนี้ ตรงนี้ โอ้มันเหนื่อยไม้ท้ายเหรอเนี่ยขโมยนะครับ โอเคป้อมเหลือแค่นี้แล้วนะน่าจะ3แล้วนะครับ ถมน้ำม่วงเลยนะ เร่งให้ไวๆไปเลยนะครับ และ เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่ชอบวิดีโอประมาณนี้ก็อย่าลืมติดตามไปเรื่อยๆเนาะผมก็จะมีไลฟ์สดใครอยากดูไลฟ์สดก็ติดตามคลิกตามลิงก์ด้านล่างนะครับแล้วก็ติดตามไปนะครับเผื่อเจอช่วงที่ผมไลฟ์สดมันจะไปแจ้งเตือนเพื่อนๆเนาะสำหรับวิดีโอนี้ประมาณนี้แล้วกันครับพบกันวิดีโอหน้าครับสวัสดีครับผม